ทำไมต้องเดินทางมาไกลถึงลับแล เพื่อที่จะกินอาหารเหนือที่กินที่ไหนก็ได้ แต่นี่มันไม่ใช่อาหารเหนือธรรมดานะครับ เพราะว่ามันคือรสชาติที่ยายผมสั่งสอนไว้ คือยายผมเป็นคนเรื่องมากในการกินมากๆ คือเวลาทำอาหารแกจะใส่สมุนไพรจัดเต็มทุกอย่าง จนได้รสชาติที่มันจัดจ้านเข้มข้นมีมิติ คือมันไม่เหมือนที่ไหนอะครับ ผมก็ชวนเพื่อนมากินข้าวที่บ้าน ทุกคนนะครับพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า มันเป็นรสชาติที่มันไม่ใช่อาหารเหนือที่เขาเคยกินทั่วไปครับ มันมีรสชาติเฉพาะตัวสุดๆ นั่นทำให้ผมรู้ว่านะครับว่าเนี่ยมันไม่ใช่อาหารเหนือละแต่ว่ามันคืออาหารของบ้านหม่อนน้อยตาเงินยายจันที่มันเกิดจากดินน้ำอากาศและหัวใจของคนลับแลแท้ๆครับ จากที่เมื่อก่อนเราทำกินในครอบครัวนะครับ เราก็ค่อยๆเปิดบ้านให้ให้ทุกคนได้มาได้รับรับประทานนะครับ จนกลายเป็นร้านอาหารเล็กๆของครอบครัวเราทุกวันนี้ครับ ทุกครั้งนะครับที่ผมได้ทำอาหาร ผมจะนึกถึงรอยยิ้มของตากับยายเสมอ